เอาละครับกินอย่างสมเกียรติวันนี้นะครับเรามาที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งหรือลาดพร้าวร้อยเอ็ดหรือลาดพร้าวหนึ่งศูนย์หนึ่งครับวันนี้เราจะมากิน ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นี่หลายคนนะครับเวลาเดินทางไปที่ไหนนะครับกินอย่างสมเกียรติเขาจะทักเลยปองปากหมาปองปากหมาตัวจริงปากไม่หมาแต่ว่าวันนี้จะมากินบะหมี่ปากหมาแต่หมาแค่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเราเดินไปดูร้านนี้ชื่อร้านว่าตังกวยบะหมี่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งอร่อยแล้วก็ปากหมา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 หรือเปล่าตามมาเลยครับ เฮียสั่งบะหมี่หน่อยสิบะหมี่บะหมี่
ครับสวัสดีครับนั่งก่อนนะครับ
สวัสดีได้ไหมได้ไหมสั่งตรงนี้ได้ไหม
ได้นั่งก่อน
ได้ยังไงคนรอเยอะแยะ
เอาก็ไปนั่งดิ
เอาไปนั่งตรงไหนล่ะ
โน่นโน่นโน่นครับให้ดูไอ้สมเกียรติหน่อย
เออ นี่ตอนนี้อยู่กับเฮียเขื่อนเพชร เจ้าของฉายา บะหมี่ปากหมา แต่วันนี้เฮียเขื่อนเพชรนะเขาเวลาเขาด่านะเขาไม่ได้ด่าลูกค้าใช่ไหมเฮีย
ครับ
นี่เฮียเขื่อนเพชรแต่ร้านน่ะชื่อร้านตังกวยบะหมี่ปากหมา
ปากหมา
เวลาเสียงดังเมื่อกี้เนี่ยแอบเห็นแล้วล่ะเสียงดังส่วนใหญ่ก็จะลูกน้องมั่งลูกลูกมั่งอะไรมั่งเป็นคนเสียงดังแค่นั้นเอง
อ่าอ่าฮะ ครับ ครับ อยู่ริมถนนนะเนาะเสียงค่อยก็ไม่ได้ยินนะ
เออมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มารถเก๋งขับผ่านไปมาเสียงเลยดังคนก็เลยไปตั้งฉายาว่าบะหมี่ปากหมาตังกวยปากหมาแต่จริงๆไม่ใช่ปากหมาเนี่ยปากหมาตัวจริงอยู่ที่นี่วันนี้ที่มาร้านตังกวยบะหมี่ตังกวยพ่อแม่ช้อยนะเปิดพิสดารเขาบอกเลยว่าร้านบะหมี่ตังกวยเนี่ยนะครับเป็นร้านที่อร่อยอยู่ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งแล้วแกก็มีสมัยก่อนมีโอ้โหเยอะมากหลายอย่าง
เออ
ต้องถามว่าเปิดมากี่ปีแล้วเฮีย
สามสิบเอ็ดปีแล้วครับ
เหรอ
ครับ
แล้วเอาสูตรมาจากไหนอ่ะ
ก็มาหาเอาทั่วไป
บะหมี่นี่เป็นโรงงานเพื่อน
เออเป็นโรงงานคนรู้จักกัน
เป็น ผมรู้จักกัน
ครับ
แล้วเราก็สั่งทำพิเศษ
ครับ
พิเศษสำหรับใส่นี่เยอะหน่อยใส่นู่นเยอะหน่อยก็ว่าไป
เอาไม่ใส่สีเลย
เออไม่ใส่สีเหมือนว่าใครเคยอะไรได้จะดูแบบ
อ่า
อ่ากินแล้วจะนุ่มเออตามสูตรเขาแล้วมาถึงเราก็มานวดนวดอีกที
ตามสูตรเขา เออ เออ ครับ
เพื่อให้มัน
ครับ
นุ่มอร่อย
อ่า
อ่านะเพราะฉะนั้นใครมาลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่ากินอย่างสมเกียรตินะครับวันนี้กับร้านตังกวยปากหมาไม่ใช่ร้านบะหมี่ตังกวยแต่ฉายาเขาเป็นตังกวยปากหมาแต่ตัวเขาเองเขาชื่อเขื่อนเพชรชื่อเพราะมากนะ ชื่อเฮียเขื่อนเพชรนะแล้วตังกวยมาจากไหนอ่ะ
ครับ ก็ตอนเล็กๆตัวใหญ่ขาวเขาก็เลยเรียกว่าตังกวย
ภาษาจีน
เออตัง
จีนไหนจีนอะไรอ่ะ
เจนเจ้าจิ๋ว
แต่จิวนั่งอ่ะตังตังกวยเหรอ
เจียวจิ๋วนางเออคนดำเนิน
ตังกวยแปลว่าอ้วนเหรอ
ครับไอ้ลูกวักมันใหญ่ไงลูกตังกวยอ่ะเออตังกวยลูกใหญ่ๆ
อ๋อ อ๋อก็เลยชื่อเราชื่อตังกวยมานะครับเลยเป็นบะหมี่ตังกวยนะครับสามสิบเอ็ดปีแห่งความอร่อยครับและยืนยันโดยแม่ช้อยนางรำนะครับเปิดพิสดารโดยจันทร์สันติเสวตวิมลเขียนกลอนให้เลยเป็นพิเศษเลยวันนี้มาแล้วนะครับบอกเลยว่าถ้าใครอยากกินบะหมี่อร่อยอร่อยนะครับแล้วก็เย็นตาโฟแล้วมีหลายอย่างมากเดี๋ยวให้เฮียเขื่อนเพชรเฮียตังกวยเขานิยมเขาเรียกตังกวยนะไม่มีใครเรียกเขื่อนเพชร
เออ อ่ะครับ ครับ เอ้ยตังกวยครับครับ
ไม่มีใครเรียกเขื่อนเพชรอะเพราะชื่อจริงเขาชื่อนายเขื่อนเพชร
ครับครับ เออ
เฮียตังกวยปากหมา
ชื่อเรียกยาก
อ่าวันนี้มีอะไรให้กินบ้างเริ่มจาก
อ่า บะหมี่หมูแดง
บะหมี่หมูแดง
อ่า
นะฮะ
หมูกรอบ
หมูกรอบ
บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
อันนี้บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ
อ่าอันนั้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เอาเอาพวก เอาเอาเอาประเภทนี้ก่อนดีกว่า
อ่าข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
ครับ
นะฮะแล้วก็
อ่าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้ง
ต้ม ต้มยำแห้ง
อ่าก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ
อาเย็นตาโฟก็มี
เย็นตาโฟก็มีครับ
สอทำ
ครับซอทำ
เป็นลูกชิ้นเป็นอะไรแบบ
ลูกชิ้นปลานี่ญาติทำไม่ได้ขายตามตลาดเออไม่มีบอแลกอ่า
โอ้เหรอ อ๋อแต่อร่อยอร่อยนะครับแล้วก็ถ้าใครกินของคาวแล้วไม่กินหวานสะดานไพร่
ครับ ครับ ใช่ครับ <laughs> เขาว่าตามนั้น
จริงไหมเขาว่ากันตามนั้นแต่ว่า แต่เราก็เป็นไพร่เรื่อยเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเป็นคนไม่กินของหวานเพราะนั้นเป็นไพร่ทั้งวันไม่รู้ไพร่อะไรก็ไม่รู้เออเขาบอกไม่
อ่า อ่า <laughs> อ่า หมอห้าม
หมอไม่ได้ห้ามด้วยห้ามตัวเองเพราะกลัวกลัวกลัวจะหาหมอเร็ว
อ่า
ก็เลยช้าหน่อยเพราะนั้นของหวานเนี่ยไม่กินเพราะนั้นใครไม่ใครกินข้าวไม่กินหวานเขาพูดกันมาสมัยโบราณว่า
อ่า
กินข้าวไม่กินหวานสะดานไพร่
เออ
แต่ว่าพวกเราไม่ไพร่พวกเราไม่กินของหวานเพราะเรากลัวเป็นเบาหวานอ่าแต่วันนี้ที่ร้านเนี่ยมีขนมปังสังขยา
อ่าสังขยาใบเตยแท้ครับไม่มีสีอ่า
อร่อยที่นี่เขาทำอร่อยเลยมาทุกทีก็ต้องสั่งกินชิ้นสองชิ้นก็ยังดีดีกว่าไม่ได้กิน
อ่า เออ
อ่าเพราะฉะนั้นอาหารที่เห็นบนโต๊ะเนี่ยนะครับ มันหมดเท่านี้ไหมมีแต่ก่อนมีเป็ดย่างไก่ย่างอ่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้มันทำไม่ทันนะครับเออทำไม่ไหวก็เลยหยุดไป
ทำไม่ไหว โอ้ตอนนั้นนะคุณสติบอกอร่อยมากเลย
เออ เออ
ได้สูตรมาจากคนจีนนะ
คนจีนคนจีน
เชฟคนจีนมาสอนเลยนะ
อ่า
ทำตู้ซะสวยเลยตอนนี้เลยแขวนหมูกรอบหมูยะหมูแดง
เออ เอาหมูแดงแทน
หมูแดงของเราก็ไม่ธรรมดา
เออ
มันมันแตกต่างจากหมูแดงที่อื่นยังไง
หมูแดงเราย่างเตาถ่านแล้วเราก็ไม่ใช่สี
อ๋อ
เออเราไม่ใส่สีแดง
เน้นคือไม่ใส่สีแล้วก็ย่างเตาถ่าน
เออ ครับ
แล้วหมูกรอบล่ะ
หมูกรอบก็คือย่างแล้วค่อยเอาไปทอดอีกทีหนึ่ง
เคล็ดลับของเรา
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นกินอย่างสมเกียรติวันนี้มาชิมกันเลยเราเริ่มจากออยากกินหลายอย่างเหลือเกิน
ครับ เออ
เอานี่เอาตัวบะหมี่แห้ง
บะหมี่ อ่า
เนี่ยบะหมี่แห้งนี่ต้องบอกเลยนะ รอยิ่งกว่าซุปเปอร์สตาร์มาคุยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ทำให้ชั่วโมงนึงแล้วแต่เส้นยังโอเคอยู่เลยเห็นไหม
เออ
เส้นยังโอเคอยู่เลย
เส้นเราจะไม่พันกัน
ดูสิเส้นยังโอเคนี่ชั่วโมงแล้วนะ รอได้ไหมชั่วโมงนึงนะประมาณเนาะ
ได้ได้ประมาณชั่วโมงกว่าละ
รอเฮีย
อ่าอ่า
ลูกค้าเยอะมาก แล้วก็เสียงดังมากเวลาเมื่อกี้บอกขอให้ด่าหน่อยแกก็ไม่ด่าแล้วอะ
<laughs> ด่าไม่ไหว
ด่าไม่ไหวนอกจากเวลาด่าต้องมีอารมณ์อารมณ์ช่วงจังหวะแบบยุ่งๆเงี้ยแล้วไม่มีใครมาช่วยอ่ะอันนั้นด่าลูกน้องไม่ได้ด่าลูกค้าลูกค้าไม่ต้องกลัวนะลูกค้าสงบนี่ลูกค้าก็สงบเสงี่ยมมากเลยเออกลัวโดนด่าจริงเขาไม่ด่าคนเอาเงินมาให้ด่าได้ไง ใช่ไหม
ใช่
เอออ่ะ อันนี้ผมไม่ปรุงเลยนะ
ลูกค้ามีพระคุณไม่ด่าหรอก
ไม่ด่าไม่ด่าที่ด่าได้ด่าลูกน้องลูกไม่ก็ด่าลูกไม่กันทีก็มากๆมันก็ด่าเมียไอ้เมียด่าปะ
นะ
ไอ้ ตายแล้วซ้อกู นี่ เนี่ยเส้นบะหมี่ผมไม่ปรุงอะไรเลยนะขออนุญาตทานแบบนี้ก่อน อืม นุ่มนวลมากเอ้ากระดูกหมูดูดิเป็นชิ้นเนี่ยร้านหนึ่งเขาขายเป็นเล้งได้เลยนะเนี่ยนี่กินไปกินไปก่อนแล้วนะระหว่างรอเฮียเขา อร่อยมากเส้นนุ่ม เขาเรียกว่าเส้นมันลักษณะพิเศษของมันคือแบบมันลวกแล้วมันไม่เส้นไม่ติดเพราะเฮียมานวดก่อนนะ
อ่า
เอามานวดมานวดนวด
แล้วเราเราเราไม่แช่น้ำเย็น
เอาเหรอ
เออ
บางคนเขาลวกมาแต่ต้องเอาน้ำเย็นเขย่าเขย่า
อ๋อนี่นี่นี่เราไม่ยอมน้ำเย็นเออเราใช้น้ำร้อนราดมันก็เลยมันก็เลยไม่ลื่นๆแล้วก็ไม่พันกัน
อ่า อ๋ออันนี้เป็น
เออ
เป็นเกี๊ยวกับ
แก้วแก้วหมูแดงหมูกรอบ
หมูแดงหมูกรอบ
เออ
ขออนุญาตเกี๊ยวเลย
เออ
ยังไม่ปรุงทั้งสิ้นนะคือร้านเนี่ย ถ้าใครชอบกินแบบเชงเชงแบบไม่ต้องปรุงเลยเยอะก็ไม่ต้องปรุงแต่ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวกินเผ็ดกินหวานกินอะไรก็ใส่เข้าไป
อ่า ก็ ใส่หน่อย
ใส่เข้าไป
เออ
นะแต่เราเนี่ยส่วนใหญ่เรามากินเราจะกินแบบเชงเชงแบบคนจีนอ่ะ
เออ เออ
คนจีนเขาจะกินแบบเนี้ยเขาไม่ปรุงแต่คนไทยชอบปรุง
ใช่ครับ
นะแล้วคน
อืม เด็กรุ่นใหม่รุ่นใหม่ก็ปรุงใหม่อ่า
เด็กรุ่นใหม่ชอบปรุงเกี๊ยวครับ อืม อยากกินขนมจีบเลยนะอร่อยอ่ะหอมมาก
<laughs> อ่าก็จะเป็นออกโบราณโบราณหน่อย
โอ้
จะไม่ใส่อะไรเลย
นี่เอานี่เลย
อ่าชิมหมูกรอบฮะ
หมูกรอบเลย
อ่า
ไม่เป็นไรวางนี่เฮีย
เอามา
นี่อันนี้ชั่วโมงแล้วนะ
อันนี้นี่ไม่มันมันไม่มัน
อันนี้มันไหม
ไม่มันฮะ
เอาหมูกรอบหมูกรอบ
อ่าเดี๋ยวผมลงมาเลยอ่า
ต้องจิ้มไหมเฮียอันนี้น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ไม่ต้องจิ้มก็ได้จิ้มมันนู้น
อะไรอ่ะ
อันนี้น้ำราดข้าวอันนู้นน้ำจิ้มหมูกรอบเออ
นี่เหรอ ซีอิ๊วเนาะ
เออ
นี่ ชิ้นเดียวไม่พอครับ
อ่า
เราสองชิ้นเลย
ต้องเอาสองชิ้นเลย
อืม ยังกรอบอยู่เลยอ่ะ
<laughs>
กรอบนานมากนี่เป็นชั่วโมงแล้วอ่ะ อร่อยมาก หมูกรอบหมูแดง เรียบร้อยอันนี้ไปเลยดีแห้งกับเย็นตาโฟอะไรก่อนดีเฮีย
แล้วแต่เลยคุณจบกินแทบอะไรเอาเย็นเอาแห้งก่อนแล้วค่อย
เอาไว้ แห้งก่อนแล้วกัน
น้ำตบท้ายดีกว่า
อ่า
อ่า
อันนี้มีน้ำพริกเผาทำเอง
ไอ้อ่ายำน้ำพริกเผาของชัวฮาเสง
ของเลยนะ
ชัวฮาเสง
อืมเจ้าประจำ
เออเจ้าประจำ
แห้งนะอันนี้อันนี้เส้นเล็กอู้เส้นเล็กก็ไม่ติดเห็นไหมนี่ชั่วโมงนึงอ่ะไม่ติดดูสิ
อ่า
ไม่เป็นก้อนอ่ะ
มันเป็นเคล็ดลับของอาซ้อเขา
เราคลุก อ๋อ
เออเขาทำให้มันไม่ติดกัน
สายซ้อเขาก็มีของดีนะ ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่เฮียคือเฮียตังกวยมีของดีอย่างเดียวนะเมียก็มีของดี นี่ ว่าจะใช้ช้อนกลางซะหน่อยเลยไม่ได้ใช้เลย
ไม่เป็นไรกินคนเดียวพอเดี๋ยวคนอื่นทำให้ใหม่
อ๋อ อืม เส้นยังอร่อยเลยอ่ะต้องเลือกไหม
อ่ะ
เส้นต้องเลือกไหม
เลือกนะเลือกใช้ใช้เจ้านี้เจ้าประจำใช้เส้นแบบโบราณที่มันไม่ใส่แป้งมัน
ลูกชิ้นครับ อืม
เออ
เนี่ยไม่ติดเลยอ่ะ ทำร้านอื่นตอนนี้เป็นก้อนแล้วนะ
สมัยนี้เส้นเล็กมันบางที่เขาผสมแป้งมัน
อันนี้เกี๊ยวปลา
อ่าอันนี้เกี๊ยวปลา
ก็พี่น้องทำ
อ่าเป็นของอาเจกทำบ้านอาเจกทำ
ที่ไหนฮะดำเนินหรือกรุงเทพ
ร้านกรุงเทพชื่อร้านเทียนชัย
อืม
อืม
อืม อร่อยอ่ะเลิกไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องเลิกเดี๋ยวนี้หลังหลังไม่ เย็นตาโฟ
ไอเย็นตาโฟครับ
เย็นตาโฟขออนุญาตใช้ช้อนกลางอ๋อช้อนกลางอย่างเนี้ยอ๋อ
ไม่ต้องกลางละ ลุยเลย
ลุย
เออ
อันนี้เกาเหลา
เกาเหลา
ขอชิมน้ำเย็นตาโฟก่อนนะครับ หมูหอมอะ น้ำเย็นตาโฟทำเองไหม
อาซ้อทำเอง
โอ้
เออ
ปรุงนู่นใส่นู่นใส่นี่เนาะ
อ่าเขาใส่นู่นใส่นี่ลงไป
หอมอะ แต่เย็นตาโฟผมชอบกินออกเปรี้ยว
อ่าปรุงเลยครับ
อ่าขออนุญาตนะครับ
ครับ
เป็นรสนิยมส่วนตัว อะไรไม่ใส่เลยใส่น้ำส้มอย่างเดียว ระหว่างชิมเย็นตาโฟ อ่ะเดี๋ยวก่อนผมชิมก่อน อืม ละมุนปากมาก เป็นคนชอบกินเปรี้ยว เพราะฉะนั้นแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะน้ำส้มเขาเป็นน้ำส้มแบบไม่ใช่แบบน้ำส้มแบบ
เออ
เปรี้ยวปี๊ดนะอันนี้น้ำส้มอะไรอ่ะเฮียใช้น้ำส้มอะไร
เป็นน้ำส้มสายชูหมักฮะ
ใช่ไหม
เออ
ถึงบอกใช้ใช้น้ำส้มดีอ่ะ ขอข้าวก่อนนะครับ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ดูสิสีสันของหมูแดงเนี่ยนะคุณคุณผู้ชมเขาไม่ได้ใส่สีคือร้านอื่นใส่สีไม่ใส่สีเราไม่ว่าหรอกแต่ร้านเนี้ยเขาเขาย่างเตาถ่านแล้วไม่ใส่สีเพราะฉะนั้นมันจะเป็นธรรมชาติมากๆเลยเห็นไหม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 ต้องใช้น้ำจิ้มอันไหนอันนี้ใช่ไหม
เนี่ยเติมพริกนิดนึงอร่อย
ไม่นิดได้ไหม
ที่นี่จะใช้พริกขี้หนูซอย
ข้าวหมูแดงหมูกรอบครับ
คำโตโต <laughs>
หมูแดงหอม แล้วเจอกับ หมูกรอบกรอบด้วยหมูแดงด้วยเอาน้ำจิ้มที่บอกนะนะพริกขี้หนู
อ่าพริกขี้หนูซอย
ซอย
เออ
สุดยอดครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมากินนะครับ บะหมี่ตังกวยลาดพร้าวร้อยหนึ่งให้เฮียแนะนำหน่อยว่า อยู่ตรงไหนยังไงเบอร์โทรศัพท์เท่าไหร่ครับเฮีย
อยู่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งแยกสิบห้านะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า สอง สองครับ
ขายวันไหนบ้างหยุดวันไหนบ้าง
เอ่อจะหยุดเฉพาะวันที่มีธุระแต่ก็จะจะจะลงในเพจนะฮะ
ก็เป็นว่าขายทุกวัน
อ่าครับ
ยกเว้นวันมีธุระ
อ่ามีธุระจะหยุด
เพจเพจชื่อ
ชื่อเพจบะหมี่ตังกวย
แล้วก็ขายกี่โมงกี่โมง
ขายตั้งแต่บ่ายสามโมง บ่ายสามโมงสามสิบบ่ายสามครึ่ง
เปิดบ่ายสาม สามครึ่งได้กินแล้ว
อ่าสามครึ่งได้กิน
แล้วก็สุดท้าย
เลิกสามทุ่มหมดสามทุ่มประมาณสามทุ่ม
สามทุ่มมาได้กินไหม
อ่า แล้วถ้าถ้าไม่หมดก็ได้กินถ้าหมดก็
อย่างวันนี้หมดไหม
อันนี้หมดก่อน
วันนี้ไม่ถึงสองทุ่มเลยอ่ะอ้าวแล้วคนมาทีหลังทำไงอ่ะ
เออหมด ก็ต้องเปล่าไปก่อน
อ้าว
<laughs> มันทำทันมาใหม่ไม่ทันหรอกครับ
ง่ายๆเลยนะฮะโทรศัพท์ถามก่อนว่าของยังมีเหลือไหมเพราะ
อ่า โทรได้ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยตอนนี้แค่ตอนนี้กี่โมง สองทุ่มพอดีเขาหมดเนี่ยทุ่มครึ่ง
เนี่ย
แต่เขาบอกเขาตัวเขายังบอกว่าหมดเลิกสามทุ่มแต่
วันนี้พี่สมเกียรติมาเลยขายดี
อุ้ยขอบคุณมากครับได้ตามแม่ชอยเนี่ยเปิดพิสดารนี่แหละการันตีความอร่อยเนี่ยนะตังกวย
<laughs> เออ ครับก็ ก็แม่ช้อยท่านก็กรุณาเนาะเออ
เพราะฉะนั้นมาได้ไม่มีวันหยุดแต่ถ้าดูในเพจตังกวยว่ามีตังกวยก็จะรู้ว่าหยุดวันไหนไม่หยุดวันไหน
ครับ ครับ
หยุดไม่เป็นเวลาเพราะไม่แน่ไม่นอนแต่ส่วนใหญ่อาจจะไม่หยุด
ส่วนใหญ่จะไม่หยุดฮะ
นะครับ บ่ายสามโมงถึงถึงสามทุ่มนะ
อ่าสิบห้านาฬิกาสามสิบถึงสามทุ่มถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
อ่า ถ้ามาบ่ายสามก็ยืนรอหน่อยนะฮะแต่ถ่ายสามครึ่งได้กินแน่แล้วก็สามทุ่มเนี่ยถ้าสักสองทุ่มโทรมาได้แล้วว่ามีไหม
อ่า ครับ อ่าได้ครับได้ครับโทรมาได้ครับยินดีรับสายครับ
แล้วเสียเวลามาเปล่าๆโอ้อร่อยมากๆเลยนะครับ
อ่า
ทุกเมนูการันตีความอร่อยโดยไม่ใช้นางรำและผมสมเกียรติครับนี่คือกินอย่างสมเกียรติครับ
อันนี้ลูกชิ้นกุ้ง
อืม ขอบคุณเฮียตังกวยมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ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 สวัสดีครับ
ฝากขอบคุณซอและลูกด้วยนะ อร่อย
ครับ